สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราก็กลับจากการปฏิบัติธรรม ที่สำนักแม่ชีอมารีศรีดารักษ์ ก็ได้ผลดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะเดินทางไปอุดรธานีท่องเที่ยวต่อ หลังจากที่ได้ ท่องเที่ยวที่บ้านเชียงมาแล้วนะครับ
ไม่ติดไฟแดง
แล้วก็จะไป อุดรธานีต่อโดยขณะนี้ ขวามือเป็นหนองหานนะครับ หนองหาน อำเภอหนองหาน
ไม่ติดไฟแดงเนี่ย
ตอนนี้ก็ติดสี่แยกไฟแดงอยู่ที่ทางแยกเข้าไปหนองหาน
หาน้อยหวาน
มีหมาน้อยสองตัวนะครับ ชื่อคิดกับใหญ่
น่ารักว่ะ
เราจะไปอุดรธานีต่อนะครับ
ไปหาชัยชน
ไปหาอาจารย์ชัยชนไทยชนนะครับ เพื่อนเก่าแก่สามสิบปี เดี๋ยวเจอกันที่อุดรธานีครับ
ฝากมาบำบุญมาฝากท่านผู้ชมเนี่ย
เอาบุญมาฝากท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ